มาครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม ROV นะครับ ซึ่งวันนี้ผมไม่รู้ว่า ผมจะเล่นตัวอะไร ผมยังไม่รู้ตอนนี้ผมจะเล่นตัวอะไรดีนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูก่อนป่ามีคนเล่นยัง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราน่าจะมีตัวไหนที่มันดีกว่า น่าจะดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน อืม งั้นผมไม่เล่นป่าแล้วกันแต่ผมลองไปเล่นยอนดูดีกว่าแต่ผมเล่นเลนบนนะครับ ยอนเนี่ยผมไม่ได้เล่นมาค่อนข้างที่จะ อืมหลายปีเลยนะครับตั้งแต่ผมยังเด็กๆเลยนะฮะ ก็ไม่เด็กอะประมาณตอนนั้นผมประมาณป .สี่ อะเออคือไม่ได้จับยอนมานานมากอะแล้วตอนนี้ผมม .ห้า เออคุณผู้ชม คือนานมากเลยนะไอ้ยอนมันต้องใช้ flicker เปล่าวะหรือมันต้องใช้ฮิวเอาฮิวก่อนแล้วกันนะ มาผมจะเล่นเป็นเทพยอนนะครับวันนี้
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มาแล้วต้องไปข้างบนแล้วแหละ
กับศัตรูไปด้วยกัน
อันนี้ skill แรกอะไรวะเดี๋ยวเอาสองก่อนแล้วกัน คิดว่าสองน่าจะไกลโอเคถูกต้องเลย แต่ยอนเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ เออ skin เดิมทำไมเขาเปลี่ยนอ่ะผมไม่เข้าใจเลย อันเดิมก็เท่อยู่แล้วนะเว้ย อุ้ยเจออะไรวะอาเลนอาเลนปะ เอออาเลนจริงด้วย ไอเนี่ยมันเร็วนะคุณผู้ชม อย่าเผลอเด็ดขาด เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเอาโดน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 นะโดนนะเอา เอาโดนนะโดนนะแบบนี้เอาโดนนะโดนนะ เฮ้ย เฮ้ยผมจะตายคุณผู้ชมเอ้า โอเคผมได้ ปอมช่วยผม
An enemy has been defeated.
ผมว่าแม่ผมไม่น่าจะไหวกับอาเลนวะใช่ป่ะมันชื่ออาเลนเปล่าวะคุณผู้ชม มาดูเงินกัน โอ้โห เรายังออกได้แค่รองเท้าโอเคสวยมา เดี๋ยวดูก่อน อืม โหเงินเขานำอ่ะคุณผู้ชม ชิบหายแล้วนี่อยู่ในป่าแน่เลย นั่นไง โอ้โหแล้วยอนมันค่อยๆหยอดอ่ะมันไม่ได้แรงขนาดนั้นอ่ะ ผมเล่นป่าดีกว่ารู้เงี้ย เออ เอาลิงมาจบแล้ว
ความมืดมิดไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า
ผมว่ามันอยู่ในนี้ นั่นไง ใช่ปะ อ๋อไม่ใช่ อุ้ย ชิบหายแล้ว คุณผู้ชม ผมตาย คุณผู้ชมครับ ช่วยผมด้วย คุณผู้ชม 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 เฮ้ย อุ้ย ผมต้องสวนบ้างละ เออ เออ สวย
An ally has been defeated. You have been defeated. An enemy has been defeated.
มันต้องมีมันต้องมีการแลก
You have defeated an enemy.
รู้สึกว่าจะสูสีกันมากเลยนะเนี่ย <laughs> ถ้าไม่ได้ป้อมช่วยนี่ ผมว่าไม่น่า ไม่น่าจะรอดอะอืม อ๋อ นี่ป่าเราเป็นอะไรวะ ตัวอะไรวะ อืม คิวเลน อ่า โอเค เนี่ยมันมาละ นั่นไง มาละ คิริโตะปลอมมานี่ นี่
An enemy has been defeated.
อะไรล่ะ ฮะ เอ้า เดี๋ยวมันสลับกันเหรอ ฟิลเดอร์ซัน อ่า อ่า มาดี มาดี มา อ่า อ้าว ไม่ไหวนะนะ ไม่ไหวนะนะ อ้าว จะไปไหน อ๋อ มันสลับกันเหรอ อันตีกับอันเนี้ย ไม่ไหวอ่ะ เออ จริง เดี๋ยวโดนผมไปสักปักสองปักล่วงเลย โอ้ย โอ้ย ต่างกันเกิน ต่างกันเกิน ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้ผมโดน ชิบหายแล้ว โดนยำแน่เลย เกมนี้โดนยำแน่
พระอาทิตย์จะส่องแสงยังข้าอีกครั้ง
เดี๋ยวไปดูฝั่งข้างล่างสิ ดูแรดเรา แรดเราอยู่ไหน
เวด้าเป็นแสงนำทางอาธนอ
ไม่ไหวว่ะ เดินบนอาจจะเสร็จแน่ๆ โดนมันแน่ มาดี
เราควรรู้จักเคารพ
โอ้ย สองตัว อะไรอ่ะ โอ้ย ยังไง ต้องมีการแลกกัน อืม
Defeated an enemy.
พระอาทิตย์จะ
โอ้ย อาเลนมันเอา คุณผู้ชม หมดแล้วป้อมผมแตก อ่า เรียบร้อย เป็นไงล่ะ สู้ป้อมผมไม่ได้อะครับ อืม มันจะได้อยู่แล้วนะเมื่อกี้ถ้ามันไม่ไปเก็บเลือดอะเออมันได้แล้วก็ป้อมแตกพอดี นะเดี๋ยวเราขึ้นไปเฝ้าเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราต้องเราต้องเคลียร์คลิปใช่ตอนนี้เราต้องเคลียร์คลิปก่อน เราพยายามอย่าตายเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเกิดเรื่อยๆ
Your team has
เดี๋ยวมันจะไม่ทันกัน
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
ขออยู่ในป่าก่อน กดทุกอย่างตอนนี้ เอาดิมาดิ มาดิ มาดิ <laughs> กดทุกอย่างเท่าที่มี เฮ้ยสวยเลยคุณผู้ชม สวยสวยสวย เอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อน
เราควรรู้จักเคารพและสำนึกในบุญ
สวย เป็นไงล่ะ สุดยอดจริงๆเลยผมเนี่ย ดูกัน ถ้าไหวก็จัดอีกเอ้ยไม่ไหวไม่ไหวคุณผู้ชม
ความมืดมิด
มันจะเล่นผมมันจะเล่นผมมันจะเล่นผม
Your team has destroyed a tower.
มันจะเล่นผม โอ้ยโอ้ยมันเล่นผมแล้วคุณผู้ชมมันเล่นผมแล้วอ่าโอเคมันก็เสร็จผมอีก โอ้นาย เราว่านาย เออมันอยู่ไหนวะชื่ออะไรอาเลนอาเลนใช่ปะ อุ้ยมันมันมามันมามันมาลุมอ่ะไม่โอเคนะแบบเนี้ย ไม่โอเคเลย โอ้โหเรียบร้อยมาแลกป้อมกับเรา
พระอาทิตย์จะส่องแสงยังข้าอีกครั้ง
Your team has destroyed a tower.
ก็ ทีมเรามีแค่นี้เหรอ เอ๊ะ
กฎเกณฑ์อยู่เหนือความวุ่นวาย
เดี๋ยวนะผมว่า เราไม่ควรอยู่เลนบน บอกว่าเราควรไป support อ่ะโอเค วาย วายตายไปดิชอบลุมอ่ะ เฮ้ย เลนมาดิ รอบนี้แหละ ได้แน่นอน ได้แก้แค้นแน่นอน เออ สวยงาม ไปเอาป้อม เอาป้อม สวย สวย ป้อมแตกไปดิ มาดิ มาดิ มา มาดิ มา ตอนนี้ ตอนนี้ยอนจะเกิด เออ ตอนนี้ยอนจะเกิด ทำไมหรอหึ
เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
เฮ้ยเลนล่างโดนอ่ะ ผู้ชม อะไร อะไร เฮ้อ อะไร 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 หาอะไร เฮ้ย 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 คุณผู้ชม ชิบหายละ โดนละ บนเลนบนเราดันได้ละ ดันจนสุดได้แล้ว แต่ว่าล่างเราก็โดนเหมือนกันตอนนี้ ฮะ เอ้า ฝั่งเราคิวเลน เอ เอฟ เค เฉยเลย ใช่ปะวะ เอ เอฟ เค เหรอ เข้ามาแล้วหรือเปล่า
An enemy has been defeated.
แล้วตอนนี้คนเขาไปลุมกันตรงนู้นกันหมด เราจะไปช่วยนะครับ
จงอย่าใส่ใจ
An ally has been defeated. Legendary!
อืม อุ๊ย จะโดนเล่นแล้ว สวยงาม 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 ไปเราต้องเข้าจังหวะนี้ สวย จังหวะนี้ต้องเข้า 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 สวย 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 จังหวะนี้ต้องเข้าละ ทางเข้ามาเลย สวยงาม เฮ้ย จบเร็ว อุ้ย อุ้ย เอาวะ ไม่ทันหรอก น่ะ เรียบร้อย เป็นไงล่ะ ทีมเวิร์กยังไงล่ะ โอ้โห คราวนี้ผมต้องได้ M แน่นอนคุณผู้ชม ผมคาดหวังสูงมาก <laughs> ผมต้องได้ M ไม่งั้นผมไม่ยอม เดี๋ยวคราวหน้าผมมาเล่นอีก ถ้าผมไม่ได้ M จะเอา M ให้ได้ มา ใช่ไหม ผมใช่ไหม เอ็ม เอ็ม หรือเปล่า อ่า โอ้ ไม่ใช่ผม โอ้ แย่ว่ะ <laughs> โอเคครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะฮะ ห้าทุ่มละ โอเค ไปเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเม้น เม้นไว้ได้นะ ใคร ใครอยากเล่นด้วย เออ เดี๋ยวคราวหน้า เดี๋ยว เดี๋ยวลอง ลอง ลองชวน เดี๋ยวคราวหน้าผมจะเอาตัวที่ไม่เคยเล่นไปอีกแล้วกันนะครับผม โอเคครับผม ไว้เจอกันครับ ฝันดีครับทุกคน